กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพบกับนุชน้อยนำโชคอีกแล้วเนาะค่ะ คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ได้เดินทาง มาติดตามเรื่องเล่าวความฝันของแม่ต้อยค่ะท่านผู้ชมแม่ต้อยเพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นค่ะท่านผู้ชม งวดก่อนนี่แม่ต้อยก็ให้ศูนย์สองค่ะท่านผู้ชมเข้าตรงๆค่ะงวดที่แล้ว เอฟ ซี ก็เรียกร้องให้นุชน้อยนี่มาติดตามแม่ต้อยเนาะค่ะแต่ว่ามาติดตามแล้วเพิ่นบ่ฝันค่ะท่านผู้ชม งวดนี้แม่ต้อยเพิ่นฝันแล้วค่ะท่านผู้ชมนุชน้อยก็ได้นำมาหาเพิ่นฮอดทุ่งไร่ทุ่งนาค่ะเถียงไร่เถียงนาของเพิ่นเนาะค่ะแม่ต้อยเพิ่นว่าเพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม มีเสียงผู้หญิงมาฮ้องบอกเลขแม่ต้อยค่ะ ตัวเลขความฝันของแม่ต้อยสิเป็นตัวใดนั้นเฮาก็ไปติดตาม รับชมรับฟังความฝันของแม่ต้อยพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ คุณแม่ต้อย สวัสดีค่
ค่ะ
จ้า
สวัส
ะ
จ้าจ้า
ดีค่ะ แม่ต้อยค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ต้อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เดินทางมาติดตามแนวทางกับแม่ต้อยฝันแม่นค่ะท่านผู้ชม งวดผ่านมางวดก่อนเนาะคุณแม่เนาะศูนย์สองกะเข้าเต็มๆค่ะผีหน้ายาวมาบอกค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ก็เรียกร้องมาอยู่ค่ะ แต่ว่างวดผ่านมาแม่ต้อยเพิ่นว่าบ่ฝันหยังเลยว่าซั่น
ค่ะ
มารอบนี้ฝันค่ะท่านผู้ชม กะเรื่องราวความฝันสิเป็นจั่งใดกะให้คุณแม่เว้าให้เราฟังเนาะท่านผู้ชมเนาะเป็นจั่งใดคุณแม่ฝันว่าจั่งใดรอบนี้
ฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่า เขามาฮ้องบอกเขาย่างนำทางเฮ้ย เฮ้ย มันเชื่อเนื้อเลขกันเพิ่นว่า
ค่ะ
เออ บาดนี้เท่าไหร่ สองหกสองเจ็ดเพิ่นว่า
ค่ะ
ก็ซ้ำนี่
เพิ่นเอิ้นบอกเลยบ่ค่ะ
ฮ้องบอกมาแต่ทางโห
ผู้ชายหรือผู้หญิงเพิ่นฮ้อง
เสียงผู้หญิง
โอ้ เพิ่นมาคนเดียวเพิ่นบ่
ว่าส่องหาคนมันบ่เห็นแหม
ได้ยินแต่เสียง
อืม
เห็นแต่เสียงเสียงเสียงผู้หญิง
อืม
แม่ต้อยนอนนอนนอนหน้าเนาะ
เออนอนนา
นอนหน้า เพิ่นก็สิได้สูบอยู่หน้า
แต่ว่าเพิ่นฮ้องมาแต่ไกลเพิ่นบ่คะ
งวดก่อนก็ได้สูบอยู่หน้าเนาะ
ฮ้องมาแต่ทางพู้นแหล้วเนาะ
อ๋อ ค่ะ เพิ่นฮ้องมาแต่ทางแม่ต้อยว่า
ก่อนสินอนบอกว่าโอ้ยมาบอกเลขนี่เด้อฮ้องบอกโตๆนะเด้อว่า
ค่ะ
มาฝันอีหลี
อืม
บาด
จมแม่นบ่ก่อนสินอนจม
เออ เงินก็บ่มี รถพ่อใหญ่ก็ไปเบิดน้ำมันอยู่กลางทางแล่นไปหาน้ำมันมาใส่รถเมื่อคืนนี้มาฮอดก่อนสินอนก็เลยเว้า
อืม
ก็มาฝันว่าเขาฮ้องบอก
เว้า เว้า เว้าว่าจั่งใดกันนี่
ว่าโอ้ยก็กินกระสานกระแหกกระปูกระกายว่ามาเข้าความฝันเด้อผู้ขาปึกหนาเด้
อืม
สิมาฝันเห็นนั่นเห็นนี่มันบ่ฮู้ผู้ขาปึกบอกก็โตฮ้องบอกก็โตว่า
อืม อืม
ค่ะ
เออ
เพิ่นก็เลยมาอีหลี
ก็มาบอกฮ้องบอกอีหลี
อ๋อ ค่ะ
เสียงผู้หญิงอะเสียงอันว่ามันเสียงหมู่เจ้าของเนี่ย
อืม
เฮ้ยเพิ่นว่าบ่ค่ะ
เอ้ยจ้อย
ค่ะ
คือเสียงอีค้อน
ค่ะ
เจ้าเจ้าฮู้อยู่บ่อีสาคอนสาคอนบ้านยางกลาง
เพิ่นยังมีชีวิตอยู่แม่นบ่คะ
เพิ่น
ก็ยังแหละเนาะ
ยังอยู่แม่นบ่
อ๋อ
ยังมันก็อยู่นั่งอยู่เรือนมัน
อืม
คลับคล้ายคลับคลาว่าคือเสียงหมู่มาร้องบอก แต่ว่าส่องหาบ่เห็นบ่คะคุณแม่
ส่องหาบ่เห็น
อืม ได้ยินแต่เสียง
ในฝันนี่ล่ะส่องเบิ่งเอาไผมาฮ้องบอกว่าให้ซื้อเอาแหน่เลขสองหกสองเจ็ดนี่
ค่ะ
อืม
ในความฝันนั้นคิดอยู่บ่คุณแม่ คิดว่าตอนก่อนสินอนนี่ได้ ได้ขอนำเพิ่นไว้
เออ
ได้คิดพ้อบ่คะในความฝันนั้น
บ่ได้คิดแหล้วในความฝัน
เว้าไป
ขอ
อืม
แล้วก็แล้วแม่นบ่
เออ
บ่ได้คิดว่าสิมาเข้าฝันเข้าหยัง
เออ
จมไปตามประสาคนบ่มีเนาะ
เออ มันบ่มีพอบาทเนาะ
น้ำมันรถก็เบิดก็เลยได้มาจมพุ่มๆพวยๆว่าถ้าฮู้เลขผีอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่ไสอยู่ไสก็ให้มาบอกแหน่แฮ่งทุกข์ว่าสิบ่
โอ้ยมาเขา บอกขอนำพ่อพ่อใหญ่ตาแหกนั่นล่ะ
ค่ะ
ผู้ข้าปึกหนาก็เด้อว่า
อืม
มาบอก
ขอนำตาแหก ผีตาแหกนี่บ่คุณแม่
เออกะแหกหน้านี่ล่ะ
แหกไร่แหกนาเนาะ
โอ้
อืม
เจ้าที่เจ้าทาน
บอกก็อย่าให้แปลว่าจั่งซี้บ่
เออบ่ให้แปลแปลบ่เป็น
ให้บอกเป็นตนเป็นโตผู้ขาปึกว่าสิบ่
อืม อืมเพิ่นก็เลยมาฮ้องบอก
อืม อืม
เพิ่นมาร้องบอกแล้ว ในความฝันนั้นคุณแม่ได้ร้องตอบกลับเพิ่นอยู่บ่คะ
บ่ฮ้องกลับ
เพิ่นบอกเลข
ส่องหาแต่คน
อ๋อ เพิ่นบอกว่าซื้อเอาเด้อสองหกสองเจ็ด
อืม
คุณแม่ก็ส่องหาเบิ่งซื่อซื่อ
ส่องหาซื่อซื่อ
ในในความฝันน่ะลุกขึ้นมาส่องหาแม่นบ่
ลุกขึ้นมาส่องหา
ส่องหาก็บ่เห็นไผ
บ่เห็นไผส่องไปทางเหลียวไปทาง
อืม ก็ได้ยินแต่เสียงเนาะ
ก็หมวกส่องเบิ่ง ได้ยินแต่เสียงฮ้องบอกส่ำนั้นบอกสองคำคำปักมิดจี
อืมค่ะ อืม อ๋อ
ก็นอนหลับต่อเลยบ่คะ
ก็มานอนต่อ
อืม
ไกลบ่คะ บ่อนเพิ่นฮ้องมา ไกลบ่
อันแหล้วหนทาง
อยู่เพิ่นทาง
เออฮ้องมาแต่ทาง
ก็ไกลเติบเพิ่นก็สิฮ้องแรงเนาะ
คนว่าเพิ่นย่างอยู่ทาง
ค่ะ
ก็ได้ได้ฮ้องรัดกันบ่
บ่บ่บ่ฮ้องเพิ่นเพื่อเพิ่นฮ้องเฮ้ยจ้าอยู่อยู่บ่อยู่อยู่
อ
ว่าจั่งซี้
อื
ื
ม
ม
ไผอะเฮาเฮา
เฮาจักเฮาไส
เพิ่นว่า อือ
อืมได้ยินแต่เสียง
มันคือเสียง เฮานี่ล่ะเพิ่นว่า
อืม
แต่ว่าส่องหาคนก็บ่เห็น
อือ
ทางนี่ปรากฏว่าเป็นทางอยู่นานั่นล่ะ
ทางอยู่นี่แหล้วทางก็
โอ้
ก็นอนอยู่นี่
ทางถนนหนทางอยู่นา ทางมานาคุณแม่เอง
อืม
ก็ได้ยินเสียงรถเนาะ
อืม
มันก็บ่ไกลปานใดเนาะเอิ้นก็ได้ยินคือว่า
ก็เอิ้นก็ว่าข้างเขาก็ได้ยินก็
ลูกซองลูกหยังก็
ในฝันนี่ลูกซองเบิ่งเขาบ่เห็นคนไผว่ามาฮ้องบอกว่าบอกก็คือเลขบ่ก็ว่าในฝันน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้
ได้เลขนี่เขาบอกเลขแล้วจำได้แม่นเลยแม่นบ่คะคุณแม่
จำได้คักเลย
อืม ตื่นขึ้นมานี่ ตื่นขึ้นมานี่คิดอยู่บ่คะแม่ว่า เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นมาให้โชคให้ลาภ ได้คิดบ่ คิดเห็นตัวเจ้าของขอไว้บ่
คือเขียนอยู่
คิดว่าสิซื้อบ่
ว่าก็ว่าคือไปบอกหมู่พู้นแหล้วคือบ่คือเลขเนาะคนบ่คือเลขก็คือ
มาบอกโตโตปานนี้ก็ว่าสิให้โชคให้ลาภกับหมู่พวกเนาะค่ะคุณแม่เนาะ เพราะว่าคุณแม่เพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นค่ะท่านผู้ชม
อืม
ถ้าฝันรอบใดว่าแม่นบ่พลาดค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าคุณแม่นี่เพิ่นก็เป็นคนที่บ่ซื้อเลขค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ให้โชคให้ลาภหมู่ค่ะ ให้โชคให้ลาภหมู่บ้านใกล้เรือนเคียงหรือผู้ใดมาถามคุณแม่เพิ่นก็สิบอกนะคะ ก็ความฝันของคุณแม่นี่มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
ยังดอกฝันคำนี้ล่ะ
ฝันส่ำนี้เนาะค่ะคุณแม่
จ้า
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณแม่ต้อยหลายๆค่ะ ที่มาให้แนวทางความฝันแนวทางตัวเลขกับท่านผู้ชมของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ค่ะท่านผู้ชม
ะ
ะ
สำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชมนี่มาสรุปตัวเลขความฝันของแม่ต้อยเนาะค่ะ แม่ต้อยนี่เพิ่นก็ได้มานอนเถียงไร่เถียงนาค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นทุกข์ยากหลาย มื้อคืนนี้รถสามีเพิ่นก็น้ำมันเบิดค่ะ เพิ่นสิมานอนเพิ่นก็เลยขอนำผีตาแหกไร่ผีตาแหกนาเจ้าที่เจ้าทางเนาะค่ะว่าให้โชคให้ลาภมาบอกเป็นโตเป็นตนเลยเด้อแม่ต้อยเพิ่นปึกเพิ่นหนาเพิ่นว่าเพิ่นเอาบ่เป็นค่ะท่านผู้ชม พอนอนมากลางคืนค่ะท่านผู้ชมก็ฝันค่ะ ฝันว่ามีคนมาเอิ้นแม่ต้อยค่ะ เอิ้นอยู่หนทางค่ะ เอิ้นอยู่ถนน เอิ้นหาแม่ต้อยว่าอยู่บ่แม่ต้อยก็เลยตอบกลับว่าอยู่ เพิ่นก็ฮ้องบอกเลขแม่ต้อยค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขที่เพิ่นฮ้องบอกแม่ต้อยเนาะค่ะก็สองหกสองเจ็ดก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่ต้อยที่เพิ่นให้มาค่ะงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภร่ำรวยร่ำรวย เฮ่งเฮ่งปังปัง กับความฝันของแม่ต้อยกันทุกคนเนาะค่ะ สุดท้ายนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอฝากช่องนุชน้อยนำโชค ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ